คนวันนี้มากับขนมไม้สแน็คนะคะ เราอะค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งโดนน้องแกล้งไปนะคะ ดังนั้นจะไม่ให้เขาเข้ากล่องหรอกค่ะ วันนี้มากับไม้สแน็คนะคะปึ๊บแกะ โอเค เราก็จะแกะประมาณนี้นะคะ ออกไป เราก็จะทะเลาะกับน้องนิดหน่อยนะคะ กัน เดี๋ยวเราจะกินมัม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 กันนะคะ แต่ เราคิดว่า เราจะ ไฮโยเจลลี่ ไฮโยเจลลี่ ลูกอมเคี้ยวเนิบกลิ่นบลูเบอร์รี่กลิ่นโคลาแล้วก็กลิ่นองุ่นนั่นเอง เราจะมารีวิวเกี่ยวกับไฮโยเจลลี่เพราะว่าคลิปหน้าเราจะมากินไฮโยเจลลี่กันนะคะ เรากับน้องถ่ายคลิปไปแล้ว แต่ว่าน้องเราทำพังหมดเลยเพราะตอนนี้เราเจ็บคอมาก เพราะว่าเรากินไปแล้วอ่ะมันเจ็บคอเราก็เลย จะเอาให้ผู้ช่วยกิน มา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 เลยนะผู้ช่วย เฮ้ยเราก็จะให้ผู้ช่วยกินนะคะ ไฮโอเจลลี่เป็นขนมของพี่อูจุนค่ะ ลูกอมมันคือลูกอมเคี้ยวหนึบนะคะ เป็นลูกอมที่สามารถเคี้ยวได้ กลิ่นมีกลิ่นบลูเบอร์รี่กลิ่นโคลาแล้วก็กลิ่นองุ่นนะคะ ตาไฮโยเจลลี่ ไฮโยเจลลี่ยังมีเขียนด้วย นี่ทุกคนรูปองุ่นรูปโค้กรูปบลูเบอร์รี่อันนี้คือน่ารักมากค่ะ ราคา 25 บาท มีซื้อที่เซเว่นแล้วก็ซีเจ ราคาเกือบทุกสาขา เกือบนะคะ เกือบทุกสาขา เรายังไม่รู้เลยว่าข้างบ้านเรามีหรือเปล่า น้ำหนักสุทธิ62อะไรผู้ช่วย พูด กินเบรกสิ
ไม่กินแล้ว
อ้าว
ไม่กินแล้ว
โอเค
พี่กินพอแค่นี้เดี๋ยวไปซื้อกัน
อุนจิปลอม ถ้าน้องเราชอบแกล้งเรานะเราก็จะเรียกน้องเราว่าผู้ช่วยเราจะไม่ให้เขาเข้ากล้องแต่จะให้เข้ากล้องแค่แวบเดียว 3 2 1นั่นแหละ ตอนนี้ไฟสว่างมากไฟนอกประตูเนี่ยมันจ้าซะเหลือเกิน มาอ่านกันนะคะ
ป้า เอาขนมเอาสแน็คมาให้หน่อย
โอเคเอาสเน็คไป
ขนมเอาสแน็ค
บาไฮโยเจลลี่ นะคะ ติดตามเราได้ที่นี่ใครจะสแกนก็สามารถหยุดคลิปและสแกนได้เลยนะคะ เป็นขยะรีไซเคิลสามารถทิ้งลงถังขยะได้ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok นะคะมีทุกอย่างเลยไฮโยเจลลี่นะคะ วันผลิตและหมดอายุดูที่บรรจุภัณฑ์แต่เราซื้อมาจากร้านค้า เราซื้อมาจากร้านที่ตลาดนัดอะ แล้วดูที่บรรจุภัณฑ์ เราซื้อมาเป็นถุงอะเราไม่ได้ซื้อที่บรรจุภัณฑ์ดังนั้นต้องรีบกินเพราะว่าเราไม่รู้วันหมดอายุมันนะคะ ไปซาแป๊บนึง ส่วนประกอบที่สำคัญ น้ำเชื่อมกลูโคส 77% น้ำตาลชูเกอร์ 16% ไม่เกิดเบาหวานแน่นอน
ขอชาร์จแบตแป๊บ
ไปชาร์จสิ น้ำเชื่อม
พี่เรารู้ไหมผู้ช่วยต้องใช้
กลูโคส 77
พี่เรารู้ไหมผู้ช่วยต้องใช้พลังงานพี่ดา
น้ำตาล 16% น้ำผลไม้
โอเคเต็มแล้ว
2% สารทำให้เกิดเจลคารานีแนน INS 47 นะคะ สารควบคุมความเป็นกรด มันก็เป็นกรดด้วยทุกคนคุณคิดว่ามันต้องเป็นกรดปะ
พี่นะมันเป็นรอยๆดำๆมันเป็นรอยอ่ะ
ฮะ อ๋อ ก็เป็นปุ่มมันนั่นแหละก็ปกติเฮ้ยชามา
หนูอยากรู้ว่าขนมไฮโยเจลลี่เป็นยังไง
ว้ามันมีเขียนให้ แกเพิ่งจะเห็นมันมีเขียนให้ตรงนี้ด้วย ตรงเนี้ยแกเห็นปะเนี่ยตัวหนังสือสีดำๆเนี่ย หมดอายุวันที่26 เดือน 3 2526 โอเค อีกปีหนึ่งถึงจะหมดอายุ ส่งอีกหนึ่งอศิลาไมเน็กหมดยัง
ไมสแน็คหมดแล้ว
เอาไปทิ้งที่ไหนอ่ะ
เอาไปทิ้งที่ถังขยะ
ถังขยะนั่นเหรอ
ใช่
โอ้ ต่อไปจะลงคลิปหมาเม่านะคะเราลงคลิปหมาเม่า
หมาเน่าเหรอ
ไม่ใช่หมาบ้านเราจะลงคลิปหมาบ้านเรานะคะ จะมาลงคลิปหมาบ้านเรา
แต่ว่า หมาบ้านเรามัน
ชายาแค่นี้ก็สว่างเกินละ เดี๋ยวปรับลงก่อนปรับลงก่อนปรับลงก่อน ก็จะหน้าขาวๆประมาณนี้เลยสี่อย่างแค่นี้มันก็ขาวพอละ ชาพอแค่นี้มันก็ขาวจนจะแสบตา
มันอยู่ในแดนประเทศไทยอ่ะ พี่ดาเหมือน
วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์วันสุดท้าย เรากับน้า นะคะ จะพาเราไปหาดเติมรักเขาบอกว่ามีการอัปเกรดใหม่
สนุกกว่าเดิม
ใช่ค่ะ แม่เราไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะว่าแม่เราไม่ค่อยอยากจะไปแต่เราเคยไปมาแล้วอ่ะ แม่ก็เถียงเรานะคะ แล้วก็เลยแม่ มันไม่เป็นอะไรแม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะแม่ แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยแม่จะมาห่วงทำไมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเราก็บอกแม่อย่างนี้
ทำอะไรต้องการนี้ไหม
สี่อย่างของ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องการ น้ำต้มอยู่ไหนอะศิลาน้ำต้มอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง โอเค
ทุกคนขอตัวก่อนนะเดี๋ยวเราไปทำไฮโยเจลลี่แล้วกันบ๊ายบาย ขอให้คลิปจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะในการ8 นาที